โอ๊ย พ่อจริงไหมที่ชุดพ่อเนี่ยตัวหนึ่งเป็นแสน
ใช่
แค่เห็นขวดเหล้านี่ผมนึกถึงหน้าพ่อแล้วผมขยาดแล้วแค่นั้นเอง
โอ้โหไอสัตว์ไอสัตว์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 
ถ้ายิ่งมึงเป็นลูกกูนะลูกกูไม่ผิดอันเนี้ยคือเขา เนี่ยจริงกูยังไม่เคยผิดเลยกูอยู่ในวงการนี้กูเดินงี้เลย เพราะกูรู้เอกชัยค่ะน้องอันนี้น้องน้องใหม่ของครอบครัว
ครั้งแรกเจ็บไหมเจ็บไหม
คือพ่อไม่ได้พูดให้หนูดูแย่เลย มาแล้วจ้า อี พี นี้นะคะเราแบบว่า exclusive มากๆเราจะพาทุกคนนะคะมาบุกบ้านของพ่อเมืองราชาแห่งภาคใต้พ่อเมืองภาคใต้นึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากเอกชัย อ๋อเมื่อกี้กูรู้แล้วทำไมไม่มีคนเปิดบ้านปิดหลังปิดหลังปิดหลัง โอ้โห หนูมาครั้งแรกหนูไม่เคยมาบ้านพ่อเลยเขาด่าแน่ ด่าพี่แยมพ่อด่า โอ๊ย ทุกคนค่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย มาแล้วพ่อกูมาพ่อกูมา พ่อค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกให้กูแต่งตัวก่อนล่ะ ลูกสาวมาหา โอ้ยจ้าเอ้ย
พ่ออันนี้เขาไม่ได้เรียกบ้านเขาเรียกอาณาจักรเนี่ยพ่อบ้านพ่อขนาดเนี้ยแล้วเมื่อกี้หนูไปกดกิ่งตั้งนานแล้วทำไม
อะไร ไม่หรอก มึงเอามามา มาดู มาแล้วห้องกู ห้องนอน
หุย
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
โอ้โห เฮ้ยพ่ออยากมีบ้านอย่างเงี้ยทำไงดีตังค์ไม่มี
อืมเธอบ้านเธอหรูหราอันนี้คือของพ่ออ่ะมันแบบอยู่แบบชาวบ้านน่ะทีนี้กูขี้เกียจเดินขึ้นข้างบน
ตลกละ อ๋อตอนแรกพ่อต้องอยู่ข้างบนเคยมีใครขอบ้านนี้พ่อไหม
ใช่ แล้วให้กูอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้น
พ่อบอกว่าพ่อชอบอยู่แบบบ้านๆหนูมีแบบบ้านๆให้พ่อเลย มีแบบบ้านเลยอะบ้าน
มึงจะให้กูไปอยู่อ่างทองไง
พ่อไปอยู่เลยเดี๋ยวหนูให้ให้จริงๆ ให้จริงๆให้เลยไปเที่ยวบ้านหนูไหม
ไปไป
เมื่อไหร่
ไปเลยไปวันนี้ไป
รีบ โอ้โหพ่ออันนี้เป็นห้องเก็บผ้าเหรอ
พ่อก็ ห้องเก็บผ้าพ่อไงเนี่ยเป็นเสื้อพวกเสื้อนักร้องพ่อไงดูดิแต่ว่านี่ขายไปเยอะแล้วนะช่วงโควิดไม่มีตังค์ลูกเดินหนีกูเลยผมกูบอกไม่มีตังค์
กล้าพูดมาก
บอกรักกูเองมาแล้วพ่อจะให้อะไรเป็นที่ระลึกไม่ใช่กูจะตายนะ
อืมยังหรอก
เออแต่ว่า
อีกนานอีกนานเลยอีกนาน
ต้องลำบากอยู่สักพัก
โอ้ลำบากพูดอีกแล้วพูดต้องลำบากให้หนูเหรอ
ไม่ลองใส่ดูมันจะลองใส่ดู
พ่อจริงไหมที่ชุดพ่อเนี่ยตัวหนึ่งเป็นแสน
เป็น ใช่
พ่อให้หนู
ใช่ มาใส่ได้ด้วยตัวเนี้ย
แต่หนูว่าเสื้อเนี่ยมันกลับยากเปลี่ยนเป็นเซนบ้านอะไรอย่างงี้ดีไหม มันกลับง่ายเลยอันนั้นนะกลับง่ายเลยนี่เมื่อคืนจ้ะหนูจะเมาส์นางอยู่กับอีแน็กอีโน่หนูไปกินข้าวอันนี้ไปกินข้าวจริงที่อยุธยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้ชัดอีเนไกโน่ลูกชายผมครับลูก
อ่าอีแน็กอีโน่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ปุ๊บมันโทรหาพี่เป๊กอยู่อยุธยาเนี่ยไม่บอกหนูเลยพี่เป๊กบอกมึงมาดิขับรถห้านาทีห้านาทีจริงๆที่มันมาถึงมาถึงแต่สี่โมงเย็นนั่งกันยันตีสี่
มึงคุยอะไรกัน
เอาโทรศัพท์มาทีมึงมีคนจะคุยด้วย
อ้าว
เออไม่ต้อง
รู้ยังประสาทไม่ดีรู้ยัง
มึง
รู้ยังว่าตีสี่อ่ะนั่งทำอะไรกัน
อะไรกันมึงมึงบอกมึงไม่กินเหล้ากันแล้วมึงบอกว่ามึงอยู่กันถึงตีสี่
พ่อเชื่อใจผมหรือเปล่าผมกินหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
กูไม่ค่อยมั่นใจตอนเนี้ย
แค่เห็นขวดเหล้านี่ผมนึกถึงหน้าพ่อแล้วผมขยาดแล้วแค่นั้นเอง
โอ้โหไอสัตว์ไอสัตว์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 
เนี่ยผมผมผมต้องไหว้พระผมต้องสวดมนต์เนี่ยพ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อดูดิ
เหี้ย
โอ้ยโน่
ครับ
หวัดดีลูกอ้าวหวัดดีพี่มึงดิเนี่ยพี่มึงอยู่ข้างเนี่ย
โอ้ไม่ต้องหวัดดีค่ะพ่อเพิ่งแยกกันเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงนี่เองโอ้
ไอ้โน่มึงกินเหล้าป่ะ
ไม่ไม่กินไม่กินเลยพ่อตั้งใจว่าจะไปหาสักประมาณสักสิบนาทีแล้วไปฟิตเนสถึงตั้งแต่ห้าโมงเย็นออกมาตอนตีตีเกือบตีสี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ
จริงๆ อันนี้เรื่องจริงเออโอเคแยกได้แน็กบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนนะคะฝากด้วยนะคะแน็กโน่นะคะบ๊ายบายค่ะไป ไปแล้ว
สองเทพบุตรสุดที่รักครับท่านผู้ชมเป็นลิเกที่ผมเป็นคนก่อตั้งต้องเท้าความไปนิดหนึ่งพ่อของมันอ่ะคือไอแดงอ่ะตอนพ่อเอกเข้ากรุงเทพใหม่ๆเลยพ่อก็มาแบบคนบ้านนอกไม่รู้จักว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะ
ค่ะ อ่า อ่าพ่อ
พ่อมันดังแล้ว
อืม
พ่อมันเป็นพระเอกลิเกดังแล้วแดงสดธนูเพชรเนี่ยแล้วมันมาร้องเพลงในคาเฟ่แล้วพ่อไปสมัครในคาเฟ่ที่มันร้องแล้วพ่อไม่มีเสื้อไม่มีกางเกงไม่มีรองเท้าไม่มีชุดในกรุงเทพชุดบ้านนอกก็มีแต่ใส่แล้วมันก็รู้เลย
อ่า อ๋อวันนี้มาจากไหนมาจากพัทลุงเลยมาจากนั่นมาจาก
มา แล้วทีเนี้ยมันอ่ะเป็นคนเข้ามาดูแลพ่อหมดทุกเรื่องหูกระต่ายก็ของมันเสื้อก็ของมัน
แล้วของเขาใส่อะไร
ไม่ของมันมีเยอะไง
อ๋อนึกว่าเขายืนไม่ใส่อะไรเลยยืน
แล้วก็
<laughs> ให้พ่อเอกมาแล้ว
แล้วมันมีรถขับมันก็ขับรถไปส่งพ่อโน่นนี่นั่นคือมันดูแลพ่อดีพ่อเคยบอกไอ้แน็กไอโน่ว่าพ่อติดหนี้บุญคุณตังพ่อมึงสองร้อยคือวันนั้นอ่ะฝนตกหนักมากเลยแล้วพ่อกลับบ้านมันก็มารับแต่มันมีแม่ยก
อ๋อพ่อแดงมีแม่มีแม่ยก
ใช่มันก็เลยให้ตังพ่อขึ้นแท็กซี่เองสองร้อย
อ๋อเขาต้องไปหาแม่ยกเขา
เขาก็พาไปไงแล้วตอนนี้มันไอโน่ท้องอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็ทิ้งไอ้หนึ่งไปแล้วพ่อเป็นคนซื้อของบำรุงครรภ์โน่นนี่นั่น
ดูแล
ไปดูแลแล้วหลังจากนั้นพ่อก็ย้ายกลับไปอยู่ภาคใต้แล้วก็ไม่ได้เจอแล้วมาเจอไอโน่ตอนอีกทีตอนอายุสิบห้าสิบหก
อ๋อ
ที่พามาฝากพ่อนี่แหละเนี่ยเริ่มต้นถึงได้ดูแลมาจนถึงวันนี้
อ๋อ ก็เลยดูมาถึงวันนี้จนแบบว่าสร้างคณะให้เลย
ใช่ อ่าพอมาหนู
อ่า
พ่อเห็นหนูครั้งแรก
อ่า
ครูเทียมเป็นคนอันนี้พูดถึงอี
ครูเทียมด่าหนู
อีเทียม
อ่า
ชวนไปออกรายการวูดดี้
อ่า
กูบอกอีเทียมอย่าไปมาทำไมอ่ะมึงไม่เห็นเหรอว่าคนเข้ามาชื่นชมเขากี่วิว
อ่า
คือเขาจะให้ไปวิจารณ์เรื่องการ
การสั้นใส่สั้นบ้างนู่นนี่นั่น
ล้วงกัน วันนั้นเป็นคลิปที่เธอดังเลย
ใช่
ไม่ได้ขึ้นสูง
อืมสูง
ขึ้นเสียงสูงมาก
สูงเลยสูงอะไรแบบไม่ได้อย่างนี้เลยพ่อ
เออประมาณนั้นบอกไม่เอาอีเทียมอย่าไปพูด
<laughs> อ่ะ
ฉันก็ต้องพูดในแง่มุมของฉันนั่นนั่นนั่นอะไรวะ
อ่ะ อ่ะ
ก็แล้วแต่
อืม
แต่กูไม่ไปเพราะกูไม่รู้จะตอบสังคมยังไง
อ่ะ
ถ้าวันนั้นเขาเกิดตอบกลับมาว่าเขาก็ทำมาหากินอยู่ในที่ของเขา
อืม
ตรงนั้นเป็นสถานที่ปิดแล้วมึงไปถ่ายเขาแล้วเอามาออกในที่สาธารณะทำเหี้ยอะไรล่ะ
อืม อืม อ่ะ
เอาถ้าเกิดหนูตอบมาอย่างนั้นน่ะเอากูต้องไปไงอ่ะกูต้องเดินหลังกลับอย่างนี้ใช่ไหมกูเนี่ยกูเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
เออ เอออ่ะ อ่ะ
ถ้าหนูไปยืนอยู่ในวัด
อ่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดออกทั่วประเทศ
อ่ะ
แล้วหนูไปทำอาการกิริยาวันนั้นอ่ะอันนั้นกูจะเดินเข้าไปว่า
อ่ะ อ่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรลูก
ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมกาลเทศะ
แล้วพ่อก็นั่งดูต่อหลังจากนั้นพอต่อหน้าสังคมมันก็เป็นของมันอีกคนหนึ่งนี่เอามันเป็นเด็กดีนี่กูก็ว่าเมื่อไหร่กูจะเจออีเด็กคนนี้ว่ากูชอบ
อ่ะ อ่ะ
แล้วกูก็รัก
พ่อพ่อชอบหนูเรื่องอะไร
ชอบเป็นคนตรง
อ่าหนูจะบอกว่ามีความในใจอย่างหนึ่งที่หนูบอกพ่อตอนนั้นที่หนูเป็นคันหูอ่ะหนูโดนแรงกดดันเยอะมากและตอนนั้นหนูจำได้จะมีคนไปสัมภาษณ์นักร้องอย่างพ่อแล้วก็แม่ฮายอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเนี่ยพูดบอกว่ามันเป็นอาชีพของเขาแล้วก็ลูกทุ่งเราเนี่ยมีสองแง่สองง่ามมานานแล้วอย่างเพลงหมากัดพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อไม่ได้พูดให้หนูดูแย่เลย
ไม่แอปอ่ะ
แต่พ่อพูดเหมือนพ่อเข้าใจหนูทั้งนั้นหนูไม่เคยเจอพ่อเลยหนูก็ฝังใจมาโดยตลอดและหนูก็พูดตลอดว่าหนูอยากเจอพ่อมากแต่พ่อเป็นคนดุไงเวลาเจอนั่ง กูจะเข้ากูจะเข้าไปยังไงก่อนแต่อันนี้หนูอะตอนนั้นไปอัดช่องเจ็ดแล้วหนูบอกพี่เป๊กว่าเฮ้ยอยากคุยกับพ่อวะพี่เป๊กบอกอุ้ยเข้าไปพ่อด่ามึงแน่
อยู่ตรงไหนวะ
จริงๆพ่อ
แล้วมันจะด่าเรื่องอะไร
เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ขึ้นชื่อหรือชาว่าอารมณ์เหมือนแบบพ่อเป็นคนตรงมากชัดเจนมากถ้าไม่ชอบเดี๋ยวบอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแต่บอกพี่เป๊กว่าแต่เราเป็นของเราอย่างงี้เดินไปหาพ่อเลยพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนานๆไปหวัดดีเริ่มกอดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบพอพ่อแบบจ้าไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยเรายินดีมาก
แล้วแล้วหนูสัมผัสได้ไหมเวลาพ่อกอดหนูตั้งแต่แรกอะ
อ่าคือหนูสัมผัสได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและหนู
แต่พอเวลาพ่อกอดพ่อจับหัวหรือพ่อ
ยิ่งมันที่งานบวชอะหนูยิ่งสัมผัสได้เลยเพราะหนูจำได้พ่อเป็นห่วงหนูมากว่าแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งแบบไม่อยากให้ใครมาก้าวก่ายในในลูกของกูพอเป็นลูกกูแล้วอะ
พ่อว่า ไม่ได้
กูต้องดูแลลูกกู
ไม่ได้เด็ดขาด
อย่างเงี้ยหนูว่านั่งรถตู้มาหนูพูดกับพี่เป๊กตลอดว่าหนูโชคดีมากเลยนี่เรื่องจริง
มึงมึงคนดีด้วย
ไม่ต้องพูดอะไรไอ้แน็กไอ้โน่อะถามมันได้เลยหนูพูดกับไอ้แน็กไอ้โน่ว่านี่จะไม่ได้ดัดจริตนะทุกคนคือเราอยู่ในวงการโดยที่แบบว่าคือวงการลูกทุ่งมันดีนะพ่อแต่คนไม่ดีกับหนูก็เยอะแต่ต่อหน้าดีกับหนูอะไรเงี้ยแต่พ่อเป็นคนที่แบบทุกเรื่องนะเวลามีเรื่องหนูอะไรเงี้ยพ่อจะออกมาแต่พ่อไม่ได้บอกหนูนะว่าแบบ
<laughs>
กูออกมา protect มึงอะไรเงี้ยกูรักว่ะแล้วยิ่งไม่เห็นบ้านเยอะที่เยอะอย่างงี้ด้วยหนูยิ่งรักพ่อใหญ่เลยแปดร้อยร้อย โอ้ยจริงๆได้ใกล้ชิดก่อนคุณถึงจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้จะบอกเลยนะนักร้องภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยเหมือนพ่อเป็นพ่อเมืองจริงไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่คือพ่อเป็นพ่อเมืองจริงๆ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นความโชคดีของพ่อละที่เด็กมันเคารพเด็กมันรัก
พ่อรู้ไหมทำไมเด็กเคารพพ่อหนึ่งพ่อเป็นคนให้โอกาสแล้วพ่อไม่กักพ่อไม่ใช่แบบว่าเด็กมาถึงไหว้แล้วพ่อแบบเออเข้ามาเลยเพื่อแสดงไม่ใช่แต่พ่อเป็นคนที่เข้ามาเลยและพ่อพร้อมดันและพ่อเปิดทางที่ถ้ายิ่งมึงเป็นลูกกูนะลูกกูไม่ผิดอันเนี้ยคือเขา เนี่ยจริงกูยังไม่เคยผิดเลยกูอยู่ในวงการนี้กูเดินงี้เลย เพราะกูรู้เอกชัยค่ะนี่เลย
มันมีผิดมี
ไม่ผิด
มันมีผิด
ยังไม่ผิดเลยตั้งแต่หนูเป็นลูกเอกชัยเนี่ย
นี่กระเป๋าให้ไป
อันนี้กระเป๋าพ่อ
กระเป๋าพ่อยี่ห้ออาภัย
นี่ ทุกคนจะบอกว่าพ่อเนี่ยมีลูกเยอะมากนะเพราะว่าด้วยความที่เจ้าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพ่อเป็นเป็นคนที่เป็นผู้ให้เด็กเข้ามาก็รู้สึกอบอุ่นและเป็นลูกพ่อเนี่ยคือพ่อเป็นบ้านที่คอยดูแลจริงๆลูกกูมีปัญหากูรีบเคลียร์กูรีบโทรกูรีบช่วยเดี๋ยวกูมาตีลูกเองแต่อย่าตีลูกนะเดี๋ยวกูตีลูกกูกูให้
กูตบเองได้ตบตาถลุดได้แต่
แต่แต่มึงมึงอย่ายุ่งกับลูกกู
มันเคยมีคนถามแบบนี้นะเอกชัยอ่ะมันเลี้ยงแต่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงไม่เลี้ยงเด็กผู้หญิงอ่ะลูกเวลาที่เราเอามาดูแลมันไปไหนกันลำบากแต่เด็กผู้ชายคืออย่างน้อยที่สุดกูมีเรื่องเนี่ยมันต่อยแทนกูได้
โอ้ โอ้ยพวกนั้นยังไม่ทันต่อยหรอกพ่อต่อยก่อนจริงๆพ่อต่อยก่อน
อืม แล้ว อ่าล่าสุดเนี่ยเห็นแล้วยัง
น้องใหม่ของบ้าน
แต่จริงๆนะถ้าคนสังเกตมาตั้งแต่เด็กมันคือแม่เขาเนี่ยก็คือเป็นน้องสาวพ่อ
แต่หนูดูแลน้องเอง
มันก็เหมือนหลานไม่ใช่เป็นเหมือนเด็กก็หลานเลยแล้วเขาพอมันเริ่มโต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 ขึ้นก็เริ่มพาเข้ามาอยู่ใกล้สิงห้า
สิงห้า เรียกอย่างนี้เหรอพ่อสิงห้าภาษาใต้อะสิงสิงห้า
อ่าสิงห้า สิงห้า
นั่นกูว่าแล้ว น้องอันนี้น้องน้องใหม่ของครอบครัวแต่สิงหามีเพลงด้วย
ไอ้ได้บอกไปเถอะลูก
ครั้งแรกเจ็บไหมเจ็บไหม
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
ครั้งแรกตอนนั้นอะพี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเพลง
ชื่อเพลง
เขาไม่ได้ถามมึง
เพลงเหรอ
ครับมันเป็นชื่อเพลง
นึกว่าครั้งแรกครั้งแรกเจ็บไหมเนี่ยร้องนิดนิดนิดเดียว
ยอบแลแต่เขาเจอทุกคราวก็หวั่นไหว จะไปถึงไหนเห็นใครใครก็ชอบเธออะไรประมาณนี้
เหมือนดัดดัดจริตกูยืนถ่ายนานมากไม่ถ่ายค่ะสิงหาลงมายืนถ่ายพ่อ
แล้วก็ แล้วก็มีมีเพลงอีกเพลงนึงเขาออกสองเพลงแล้ว
อ่ะ
ชื่อพื้นที่ครบซ้อนเราจะเอา background เป็นห้องน้ำหรือถ้าเราไม่ยืนตรงเนี้ยมา
และอันนี้ไม่ต้องตัดออกนะเดี๋ยวตอนที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนโลเปลี่ยนโลเอยอะไรกูชอบกูชอบเขา สักหน่อยครบซ้อน
พื้นที่คบซ้อนข้างในหัวใจจะอยู่อย่างไร ได้ถึงสองคน เธอกับเขาเข้าเป็นเจ้าของหลอกกันอยู่ร่ำไป
โอ้
หนูฟังมันร้องเพลงสตริงแบบนี้แต่จริงๆอ่ะเขาอะชอบลูกทุ่ง
อ่ะ เหรอ
ใช่ครับ
ลองน้ำตานั่งลองน้ำตานั่ง
น้ำตานาง มีคนเขาทำให้เศร้า พี่สงสารนงยาวที่เงียบเหงาเปลี่ยนไป เห็น ผู้คนน้อง คอยหนีไกล บางครั้งร้องไห้ เคยได้แอบเห็น
เฮ้ยแล้วทำไมพ่อไม่ออกลูกทุ่งให้อ่ะร้องเพอมากหนูได้ไปเที่ยวบ้างไหมอยู่เนี่ยได้ไปเที่ยวไหม
ก็
เอาจริงเอาจริงเนี่ยได้เหมือนเหมือนพ่อไม่อยู่อย่างเงี้ยหนูได้ไปเที่ยวไหม
มึงเลย
ได้ไปครับได้ไป
อ้าวนี่นะคะน้องสิงหานะคะน้องเล็กของบ้านเรานะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะจะออกมาเรื่อยๆมีภาพยนตร์ด้วย
มีภาพยนตร์ เรื่องเหมยเหมยคือการบนบานศาลกล่าวมันเป็นภาษาบาลีลูกสระเอหอหีบ
เหมย
มอม้ารอเรือแล้วก็จุดแล้วยอยักษ์สะกดคือเป็นการบนบานศาลกล่าวต่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภาคใต้เช่นการบนครูหมอโนราหรือการบนพ่อแก่ภาษากรุงเทพแบบนี้แล้วเหมือนผิดครูสิงหาเป็นพระเอกเป็นพระเอกนำเลย
เรื่องแรกเลยไหมเป็นพระเอกนะ
เรื่องแรกเรื่องแรก
<laughs> น่ารักเนาะ พี่อยากได้ปะ อยากอยากได้จริงๆเลย <laughs> รู้ยังใครเป็นกระเทย <laughs> กูค่ะ
เฮ้ยจริงๆนะพ่ออยากได้อยากได้ทุ่งนาแล้วก็เอาปลาซื้อพันปลาก็ไปที่ประมงจังหวัดอะ
อ่า
แล้วไปซื้อปลาดุกอุยอะไรเงี้ยซื้อปลาหมอมาปล่อยไว้ในนา
ไปเลยจ้ะหนูให้จริงๆนี่หนูพูดจริง
ชอบแบบนี้ไม่ได้ชอบนะ
อ่างทองไม่พ่อไม่ชอบใช่ไหมอย่างเงี้ย
เออมึงมาอยู่ได้
แลกแลก แลก
ได้มาอยู่ดิ
หนูให้อ่างทองหนูเอาที่นี่
เนี่ยห้องนอนพ่อยกให้เลยไปเลย
แลกค่ะทุกคน
มาเลย
ดิวค่ะดิวนะคะ
อืม
วันเกิดจ้านะคะปีหน้านะคะทุกคนที่ทุกคนเรียกร้องว่าคือหนูพูดตรงๆพ่อวันเกิดเนี่ยที่หนูไม่ได้บอกพ่อไม่ใช่ว่าหนูไม่เคารพนะถามพวกนี้ได้หนูอะไม่ได้มีการวางแผนว่าเดือนหน้าเดี๋ยวจะจัดวันเกิด
อืม
ไม่
มาจากบ้านพ่อแม่
ปีหน้านะ
เออไม่จริงๆฮะ
ดิว มันเสียงดัง เสียงดัง
แล้วเราบ้านเราไม่ติดใครจะมาดังแล้วเป็นไงอ่ะ
เจอกัน
นู่นบ้านฝนธนสุนทรเขาร้องคาราโอเกะกันทุกวันกูเห็น
จริงๆหนูเคยมาบ้านพี่ฝนนะพ่อแล้วนี้ป้าเอชวนหนูมาบอกว่าน้องมาดิที่บ้านจัดธีมฮาโลวีนหนูก็แต่งตัวมาเป็นผีมาเลยไอ้เหี้ยกูมีกูนั่งเป็นผีอยู่ตัวเดียวนอกนั้นแม่งแต่งตัวธรรมดาจริงๆแล้วเราอ่ะพ่อเข้าใจป่ะเราว่าพี่ฝนเนาะพี่ฝนนะสุนทรราชินีลูกทุ่งกูก็แต่งเป็นผีเต็มยศมาเลยอ่ะประเด็นอ่ะคือหนูเป็นคนปกติหนูเป็นคนไม่กินเหล้านะถ่ายพวกนี้ได้ ปกติหนูเป็นคนไม่กินเหล้านะ แต่วันนั้นกิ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 นกันไปกินกันมาหนูปีนปีนต้นมงต้นไม้วุ่นวายแล้วพี่ฝนบอกว่าเขาอยู่มาตั้งนานแล้วนิติหมู่บ้านไม่เคยไปหาเขาเลยเช้านั้นมานิติบอกว่าหมู่บ้านบอกว่าคุณฝนครับเบาๆหน่อยนะครับมีบ้านอื่นร้องเรียนมาหนูมาครั้งเดียวแล้วไม่ได้มาอีกเลย เขาไม่ชวนไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าลูกไป
ไปทำกับข้าวค่ะ
ไป
พี่แยมมาไปซื้อกับข้าวมาแล้ว
อืม
มามาให้พ่อทำให้หนู คุณค่ะตอนนี้นะคะเราก็จบแล้วคลิปหนูว่าพ่อง่ายๆง่ายปะ ง่ายเกินไป
ง่ายไปลูกง่ายไปลูก
ง่ายพอแล้วพ่อ YouTube ไงเด็กรุ่นใหม่ทำอะไรไวไงพ่อแต่เร็วๆนี้ค่ะหนังพ่อกำลังจะเข้าโรงชื่อเรื่องอะไรนะพ่อ
มนรักวัวชน
แต่หนังจะเข้าโรงวันไหนพ่อ
วันที่สามสิบ เดือนมิถุนา
สามสิบเข้าสามสิบ
เออ
ปะรีบนะรีบเลยเพราะสามเอ็ดออกแล้ว
เครือเมเจอร์แล้วก็ เอส เอฟ แล้วก็โคลิเซียมทุกเครือของโรงภาพยนตร์ที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ
อ่า
อ่ามีน้องบอลน้องแอมน้องนินไอ้โหแอมนี่ดังมากสายสุรา
โอ้
อ่ะฝากหนังนะครับภาพยนตร์มนต์รักวัวชนครับเข้าฉายวันที่สามสิบเดือนนี้ไปดูไปให้กำลังใจกันนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ YouTube อีจ๊ะ Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ไม่ไม่สุภาพช่อง
แล้วก็แล้วก็อยากให้จ๊ะเนี่ยไปบ้านใครหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาได้เนาะ
ไม่สุภาพ
นะคะ
ช่อง
ประมาณนี้นะคะ